สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับนายป๊อปจากเด็กเดินเนื้ออีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ ผัดเปรี้ยวหวานมีทบอลนะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนประกอบกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมีทบอลนะนี่ผมเนื้อที่ผสมเอาไว้แล้ว แล้วก็ปั้นเป็นก้อน แล้วก็คลุกด้วย แป้งทอดกรอบนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปทอดกัน นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นแป้งมันนะครับ ซอสมะเขือเทศ แอปเปิลเขียวนะครับ ใช้แทนสับปะรดนะครับ อันนี้ก็มี พริกหวานสีเหลืองกับหอมหัวใหญ่นะครับ มะเขือเทศ แล้วก็ ต้นหอมนะครับ การปรุงรสก็จะใช้แค่น้ำมันหอยกับซอสปรุงรสฝาเหลืองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับ ครับ ก็มาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ ก็มาเริ่มลงมือทำขั้นตอนแรกเลยนะครับ ผมจะเริ่มจากการทำ เนื้อเด้งก่อนนะฮะ คล้ายๆหมูเด้งนะครับ ใช้สูตรเดียวกัน ก็เริ่มด้วย ไข่ขาวของไข่ไก่นะครับ หนึ่งฟองนะครับ ก็อันนี้เป็น เกลือกับพริกไทยนะครับ แป้งมันครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำมันหอยนะครับ ผมกะกะเอามาสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ก็ซอสหมักนะฮะฝาเขียว ก็ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ โอเคครับแล้วนี้เดี๋ยวมันจะขยำให้เข้ากันนะครับอีกอย่างคือตัวเนื้อเนี่ยต้องเป็นเนื้อที่ แช่อยู่ในตู้เย็นนะครับ ออกมาเย็นๆแล้วก็มาขยำจะดีกว่าอย่าเอาเนื้ออุณหภูมิห้องนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มขยำเลยครับ เดี๋ยวขยำให้เข้าๆกันหมดโอเคครับเดี๋ยวผมจะขยำเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ ครับตอนนี้ผมได้ขยำส่วนประกอบทั้งหมดเข้าได้ดีนะฮะ ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะเออเมื่อกี้เราบอกไปว่าเนื้อที่ผมใช้เนี่ยน้ำหนักประมาณ สี่กรัมเอ้ยสี่ร้อยกรัมนะครับ กับสัดส่วนที่บอกไปตะกี้แล้วก็นี่ผมมีส่วนผสมพิเศษอย่างที่ผมจะเตรียมเข้าไปคือนี่เป็นเอ็นแก้ววัวนะครับผมต้มจนเปื่อยแล้วก็หั่นเป็นเต๋าไว้นะผมจะขยำใส่เข้าไปเพื่อเป็น ส่วนผสมพิเศษของผมนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขยำแล้วมาดูอีกทีนะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับนี่ผมก็ ผสมเจ้าเอ็นแก้วหั่นเต๋าเข้าไปกับ เนื้อของเราเรียบร้อยนะครับเอ็นแก้วที่ผมใช้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับกับ เนื้อวัวเนี่ยประมาณสี่ร้อยกรัมนะครับเนื้อเนื้อตัวนี้ก็จะบอกอย่างนี้ว่าผมผสมมันด้วยนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดู ขั้นตอนในการทำขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วครับก็เริ่มเลยนะครับ เอามีทบอลลงไปทอดก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทอดให้เขาสุกเหลืองกรอบนะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ ครับ ตอนนี้ตัวมีทบอลของเราก็ทอดจนสุกดีแล้วนะครับ เหลืองกรอบแล้วฮะ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นไปพักไว้ก่อนแล้วก็มาทำอย่างอื่นกันต่อนะครับ ครับ ก็มาลงมือทำกันต่อนะครับ เอาน้ำมันใส่กระทะร้อนแล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับหยาบนะครับ ตอนนี้กระเทียมแล้วก็หอมดีแล้วครับ ตามด้วย พริกหยวกเหลืองแล้วก็ หอมใหญ่นะครับ แอปเปิลเขียวด้วยครับ เพราะว่าข้าวหนาจะสุกช้าครับลงไปก่อนเลย พอหอมใหญ่เริ่มสุกก็ตามด้วยซอสมะเขือเทศเลยนะครับ มะเขือเทศก็มีความเปรี้ยวความหวานอยู่แล้วผมก็จะ ต้องการความเค็มก็ นี่เลยครับซอสปรุงรสนะครับ ฝาเหลืองแล้วก็ น้ำมันหอยนิดหน่อยนะครับ ผมต้องการให้ น้ำเขาข้นๆนะครับเยอะๆหน่อยวันนี้ก็เลย จะใส่น้ำ แป้งมันนะครับลงไปเยอะสักหน่อยนึงนะครับ โอ้โหรสชาติโอเคแล้วครับ มีทบอลที่พักไว้นะครับ มะเขือเทศกับ หอมต้นหอมนะครับ โอเคครับพอคลุกเคล้าเข้าดีก็เป็นอันเสร็จสิ้นเพราะทุกอย่าง อันนี้ก็สุกมาแล้วนะมะเขือเทศสามารถทานดิบได้ไม่มีปัญหานะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปจัดจานแล้วก็ชิมกันเลยนะครับ
ข่าวข่าวว่า
ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับเมนูผ
จ่ายเงินแล้วก็ยังไม่จ่ายเงินให้ทั้งนักเตะแล้วก็สตาฟโค้ชตั้งแต่เปิดฤดูกาลเป็นต้นมาครับ
ัดเปรี้ยวหวานมีทบอลนะครับก็ออกมาหน้าตาสีสันก็ อย่างที่คิดเลยน่ากินอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะครับ
จากรายงานจากสื่ออิตาลีชื่อดังอย่างลากัสซาเดเลสปอร์ตครับบอกว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา
อ่าก็มีมีทบอลนะ
หลายเดือนแล้วนะครับนาโปลี
ลูกใหญ่ก็
ยังคงไม่ได้จ่ายเงินค่าเหนื่อยให้กับนักเตะสตาฟโค้ชหรือว่ากุนซือแม้แต่ยูโรเดียวแม้แต่บาทเดียวยังไม่มีใครได้เงินเลยนะครับเรื่องนี้ก็สร้างความไม่พอใจกับนักเตะเป็นอย่างมากแต่ก็มีรายงานว่าตอนนี้นาโปลีเตรียมจะจ่ายเงินค้างไว้นะครับงวดแรกเนี่ยหนึ่งธันวาคมนี้ซึ่งเป็นเส้นตายสุดท้ายที่สมาคมฟุตบอลอิตาลีนั้นได้ขีดเส้นตาย
ผ่าครึ่งเลยครับ ขอแอปเปิลแล้วกันนะจะได้มีความเปรี้ยว
deadline เอาไว้หนึ่งธันวาคมนี้ต้องมีการจ่ายเงินที่ค้างเอาไว้งวดแรกนั่นเองครับส่วนฝั่งของทีมงูใหญ่อินเตอร์มิลานนั้นเมื่อคืนนี้แม้จะแพ้คาบ้านในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกต่อเรอัลมาดริดศูนย์ต่อสองทำให้ยังคงไม่ชนะใครในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้และก็จบบ๊วยของกลุ่ม
อืม เอ่อ <coughs> ตัว
ประธานสโมสรชาวจีนอย่างเชชานั้นไปร่วมงานกระชับความสัมพันธ์แต่ว่าผู้จีนกับอิตาลียังคงจะมุ่งมั่นที่จะนำสโมสรกลับสู่ความยิ่งใหญ่
ตัวซอสที่ผมทำไว้เนี่ยเป็นเป็นซอส เอ่อ มะเขือเทศผมปรุงรสออกหวานไว้นะครับคือผมมาเคี่ยวต่างหากก่อนที่ไปใส่เนี่ยคือ
โดยมีการเปิดเผยว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอิตาลีนั้นแข็งแกร่ง
ก็เติม เอ่อ
มากขึ้นเท่าไหร่
น้ำส้มสายชูแล้วก็น้ำตาลไปนะครับให้ออกหวาน
ความร่วมมือระหว่างการกีฬาของประเทศนั้นก็
นำปลาแลบๆนะครับ
ขึ้นมาก
แล้วก็พอมาเจอกับ
ตามไปด้วย
ไอตัว
นอกจากการจะพัฒนาความร่วมมือกันด้านธุรกิจแล้วก็จะเดินหน้า
เอ่อ แอปเปิลเขียวนี่ก็เปรี้ยวก็เข้ากันเลยก็ได้เปรี้ยวหวานพอดีเป๊ะนะครับ
บริหารสโมสรอินเตอร์มิลานจากทีมให้กลับมาสู่ยุคแห่งความยิ่งใหญ่ครั้ง
อย่างที่คาดไว้ ตัว
ด้วยการประกาศอย่างชัดเจนความมุ่งมั่นของประธานสโมสรฟรีเวนชาและครับ
ใส่น้ำมันหอยกับซอสปรุงรสก็ไม่ได้ ไม่เยอะใส่นิดหน่อยเพื่อจะตัดให้มันมีความกลมกล่อมนั่นเองนะฮะแล้วตัวมีทบอลผมเนี่ย ทอดข้างในก็สุกนะเวลากัดเข้าไปเคี้ยวไปก็ได้ความหอมของเนื้อความแน่นของเขานะครับก็ผสมผสานกันลงตัว
จุดดีของยอดเยี่ยมและผู้เล่นสถิติของบรูโน่ เฟอร์นันเดสคือนักเตะที่มีส่วนร่วมในการทำประตูมากที่สุดเหนือกว่าทุกคนในพรีเมียร์ลีกเวลานี้ครับ
ก็ถือว่าเป็นจานที่อร่อยเลยครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอจบคลิป ผัดเปรี้ยวหวาน
เมื่อคืนก่อนในการประจำประตูให้กับทีมแมนยูนั้นเอาชนะลิเวอร์พูล
มีทบอลไว้เท่านี้ก่อนนะครับเพราะเป็นมื้อเย็นผมพอดีจะได้จัดการที่เหลือต่อทั้งหมดนะครับสำหรับวันนี้
สี่ต่อศูนย์ครับก็ถือว่า
สวัสดีครับ